ด้วยสัจจะที่ฉันปฏิญาณให้ไป ฉันภูมิใจที่ทำตามได้จริง
สวัสดีค่ะ ชื่อนางรุ่งนภาเชิงกลางนะคะ บรรจุและรับราชการครั้งแรกเมื่อวันที่ 16 ธันวาคม พ.ศ. 2530 ณ โรงเรียนบ้านรามราช อำเภอท่าอุเทน จังหวัดนครพนมค่ะ และก็ได้ย้ายมาอยู่ที่โรงเรียนบ้านโนนผักชี เมื่อปีพ.ศ. 2533 มีความภูมิใจคือ ได้เป็นครูผู้สอนดีเด่น ในปีพุทธศักราช 2560 นะคะ วิชาเอกคณิตศาสตร์ แล้วก็สำหรับวิชาของตัวเองเนี่ยค่อนข้างที่จะทำผลงานยาก แต่นักเรียนก็สามารถที่จะไปคว้ารางวัลในระดับเขตพื้นที่การศึกษาได้หลายรายการ หลังจากเกษียณอายุไปแล้วนะคะ ก็คงจะต้องดูแลครอบครัวและดูแลตัวเองให้มีสุขภาพที่แข็งแรง และดูแลลูกๆให้ประสบความสำเร็จในการทำงานนะคะ และก็สิ่งสุดท้ายก็คือการได้ช่วยเหลือชุมชน อาจจะไปทำจิตสมาธิในวัดบ้างอะไรอย่างนี้ แล้วก็ได้มีโอกาสเที่ยวพักผ่อนหย่อนใจไปตามโอกาสต่างๆนะคะ หลังจากเกษียณไปแล้วนะคะ สิ่งที่เป็นห่วงคุณครูรุ่นใหม่ก็คือ เด็กทุกวันนี้ค่อนข้างที่จะมีสิ่งที่เข้ามาทำให้เขาไม่เหมือนเดิมหลายอย่าง เช่นสื่อดิจิตอล คุณครูตามให้ทันนะคะ เชื่ออยู่แล้วว่าคุณครูเก่งทุกคน แต่สิ่งที่ต้องใส่ใจมากๆก็คือ ระเบียบวินัยของเขาสร้างให้เกิดขึ้น ฝากแค่นี้ค่ะ
ไปได้ดี เรือจ้างลำแกร่ง ยังพายสุดแรงที่มี พ่อพิมพ์แม่พิมพ์วันนี้ ยังพิมพ์คนดี สุดแรงหัวใจ
สูงที่สุดของชีวิตคนหนึ่งคน ต้องพิสูจน์ว่าตนได้ทำอะไร ด้วยสัจจะที่ฉันปฏิญาณให้ไป ฉันภูมิใจที่ทำตามได้จริง